นี่คือลักษณะ ของช่าง ของวัดหัวเขานะครับ พระพิฆเนศนะครับ พระปิดตานะครับนะก็จะเป็นการปั้น ไม่มีตะเข็บนะครับนะปั้นทีละองค์นะครับ แล้วก็ปั้นเทียนนะครับ แล้วก็วางยันนะครับ อันนี้เขาถึงเรียกว่าปั้นแปะนะครับ ปั้นแปะนะอันนี้ก็จะเป็นปิดตา นะครับ นี่เป็นพระปิดตานะครับ ก็ปั้นแปะเหมือนกัน นะครับ ลักษณะของการปั้นแปะนะครับ ปั้นเป็นหุ่นเทียนนะครับ แล้วก็ ปั้นเป็นเส้นยันนะครับ เดินเส้นยันนะครับ เห็นไหมก้นเป็นเลขหนึ่งของหลวงพ่ออิ่มนะครับ นี่นะครับก้น นี่นะครับ วันนี้ก็เลย นำมาให้ชมนะครับว่าพระอุปคุตนะครับของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเป็นช่างวัดหัวเขานะครับ และให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาหรือแนวทางนะครับ ในการสะสมท่านใดที่สนใจหรือชอบลักษณะศิลปะนะครับ เสน่ห์ของ ศิลปะปั้นแปะเสน่ห์ของหล่อโบราณนะครับ ก็สามารถรับชมนะครับ หรือเก็บไว้บันทึกไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่วนวันนี้ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดถูกใจกดไลค์นะครับเผื่อมีพระสวยๆนะครับ